สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแลกเงินรางวัล True Money Wallet ฟรีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้ทำได้จริงแน่นอนนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับเพียงแค่เรามีตัว Google เนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแลกเงินรางวัลนะครับ True Money Wallet นะครับผมมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยที่เราไม่ต้องลงทุนในการใช้งานสักบาทเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยทำได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้ใครสนใจในเรื่องของการทำเงินฟรีก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับทำจากเว็บไซต์ Bucksify ลิงก์การสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครได้เลยนะครับในส่วนของมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สมัครได้ฟรีนะครับต่อมานะครับในส่วนของวิธีการสมัครของตัวเว็บไซต์เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะค่อนข้างละเอียดเลยตั้งแต่การสมัครการใช้งานรวมไปถึงวิธีการถอนเงินต่างๆสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับในคลิปนี้การถอนเงินเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็ในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะการถอนไม่ยากเลยนะครับกดมาที่ปุ่มเมนูที่สองนะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับเลือกไปที่อันที่สองนะครับในส่วนของบัตรของขวัญหรือว่าเราจะเลือกถอนเป็นสกุลเงินคริปโตก็ได้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยแต่ผมจะถอนเป็น True Money Wallet นั่นเองสำหรับ True Money Wallet นะครับก็อยู่ที่อันแรกเลยนะครับก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับในการถอนเงินนะครับของ True Money Wallet หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับเราสามารถแลกได้ถ้าเรามีคะแนนครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วนั่นเองเราไม่ต้องเชิญเพื่อนเราก็สามารถแลกเงินได้นะครับวิธีการแลกง่ายๆเลยกดเข้าไปแล้วก็ทำการนะครับกรอกเบอร์นะครับในส่วนของ True Money Wallet ด้านล่างนะครับในข้อที่สามเนาะในการกรอกเบอร์เนี่ยเราก็พิมพ์ตามตัวอย่างที่เขาแนะนำไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของบวกหกหกใส่ลงไปแล้วก็ใส่เลขศูนย์ทั้งหมดสิบตัวเลยนะครับในส่วนของเบอร์ wallet ของเราจากนั้นก็กดยืนยันการแลกได้เลยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าแรกตรงนี้เลยนะครับในการแลกเงินนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับตรงนี้อ่าการตรวจสอบนะครับด้านล่างตรงนี้เลยต่อมาการดูประวัตินะครับกดมาที่การถอนเงินที่ผ่านมาตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับวันนี้เลยนะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สิบแปด เดือนเจ็ดนะครับใช้เวลาตรวจสอบ สองถึงสาม วันทำการนะครับรายการล่าสุดที่ผมรับเงินมาเนี่ยก็คือรายการนี้ True Money Wallet นะครับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันนะครับได้รับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ลงรีวิวการรับเงินไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมอยากจะอัปเดตในส่วนของบัตรของขวัญนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทาง Bucksify เนี่ยอัปเดตในส่วนของรางวัล Shopee Pay นะรางวัลของ Shopee Pay เนี่ยก็คือเมื่อก่อนนะครับมันจะแลกแค่ได้รายการเดียวนะครับก็คือสองร้อยนะครับในส่วนของ Shopee Pay เนี่ยผมก็รีวิวแล้วก็แลกรางวัลให้ดูค่อนข้างบ่อยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งและสำหรับ Shopee Pay สองร้อย บาทนะครับตอนนี้ปรับเป็น สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ห หนึ่งพัน เราอยากจะแลกเป็น Shopee Pay เพื่อที่จะเอาไป Shopee หรือว่าซื้อของต่างๆได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับนี่คือขั้นตอนวิธีการแลกเงินรางวัลนะครับต่อมานะครับเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้เงิน True Money Wallet ตรงนี้มีเมนูแผงควบคุมนะครับเป็นหน้าหลักเลยก็จะมีในส่วนของระดับเลเวลของเรานะครับว่าเราอยู่ระดับเลเวลเท่าไหร่และก็การรับคะแนนโบนัสประจำวันโบนัสความคลีและก็คะแนนได้รับจากการอ้างอิงหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ quest ประจำวันก็สามารถทำได้เลยนะครับการถอนเงินนี่อธิบายไปแล้วนะกระเป๋าเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือของเราว่าเรามียอดคงเหลือเท่าไหร่นะครับ สองจุดห้าหนึ่ง ดอลลาร์นะครับที่คงเหลืออยู่ถอนไปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดสาม ดอลลาร์นะครับที่ถอนออกไปทั้งหมดนะครับต่อมาก็จะเป็นช่องทางในการรับคะแนนนะครับหรือว่าในการสร้างรายได้นั่นเองตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูในการหารายได้นะครับก็คือการทำเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองก็จะมี ซี พี เอ็กซ์ BitLab Profit Yudo นะครับที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว สี่ เว็บไซต์นี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปทำแบบสำรวจได้เลยนะอันนี้ผมไม่สามารถตอบเป็นสาธารณะให้ดูได้นะครับเพื่อนๆต้องกดเข้าไปทำกันเองนะครับอ่า Time War ตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมเยอะมากนะครับเราก็ทำได้ทุกเว็บไซต์เลยในการทำแบบสำรวจอันนี้ก็ต้องมีความขยันนิดนึงนะเพราะว่าเป็นช่องทางที่เราจะต้องอ่านหัวข้อแล้วก็ค่อยตอบ choice นะครับแล้วก็จะมีการทำในส่วนของการกดรับคะแนนทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับกดดำเนินการต่อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้เลยกระดานผู้นำนะครับตัวนี้จะเป็นการจัดอันดับ Leaderboard แบบรายวันแล้วก็รายเดือนอันนี้จะรับได้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของคะแนนเมื่อเราติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ รายวันนะครับแล้วก็รายเดือนนั่นเองนะครับอีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับในการสร้างรายได้เพิ่มเติมก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เราสามารถทำการแนะนำได้นะครับโดยการโปรโมทลิงก์ของเรานะครับตรงนี้เลยในการแชร์ลิงก์ออกไปเนี่ยเราสามารถแชร์ได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดนะครับโดยการแชร์ลิงก์เราจะได้รับรายได้จากเพื่อนของเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับแล้วก็ quest อ่าตลอดชีวิตนะอ่า quest ประจำวันเนี่ยคือทำได้ทุกวันเลยแล้วก็ตอบตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะไม่ยากนะครับก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการแลกของรางวัลถ้าการอนุมัติยอดเงินของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนการเติมเงินอีกรอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแลกเงินรางวัลนะครับ True Money Wallet นะครับผมมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโดยที่เราไม่ต้องลงทุนในการใช้งานสักบาทเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยทำได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้ใครสนใจในเรื่องของการทำเงินฟรีก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับทำจากเว็บไซต์ Bucksify ลิงก์การสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครได้เลยนะครับในส่วนของมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สมัครได้ฟรีนะครับต่อมานะครับในส่วนของวิธีการสมัครของตัวเว็บไซต์เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะค่อนข้างละเอียดเลยตั้งแต่การสมัครการใช้งานรวมไปถึงวิธีการถอนเงินต่างๆสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับในคลิปนี้การถอนเงินเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็ในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ การถอนไม่ยากเลยนะครับ กดมาที่ปุ่มเมนูที่สองนะครับ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ เลือกไปที่อันที่สองนะครับ ในส่วนของบัตรของขวัญหรือว่าเราจะเลือกถอนเป็นสกุลเงินคริปโตก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลย แต่ผมจะถอนเป็น True Money Wallet นั่นเองสำหรับ True Money Wallet นะครับ ก็อยู่ที่อันแรกเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ในการถอนเงินนะครับของ True Money Wallet หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ เราสามารถแลกได้ ถ้าเรามีคะแนนครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วนั่นเอง เราไม่ต้องเชิญเพื่อนเราก็สามารถแลกเงินได้นะครับ วิธีการแลกง่ายๆเลยกดเข้าไป แล้วก็ทำการนะครับกรอกเบอร์นะครับในส่วนของ True Money Wallet ด้านล่างนะครับในข้อที่สามเนาะในการกรอกเบอร์เนี่ยเราก็พิมพ์ตามตัวอย่างที่เขาแนะนำไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของบวกหกหกใส่ลงไป แล้วก็ใส่เลขศูนย์ทั้งหมดสิบตัวเลยนะครับในส่วนของเบอร์ wallet ของเรา จากนั้นก็กดยืนยันการแลกได้เลย มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าแรกตรงนี้เลยนะครับในการแลกเงินนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับตรงนี้อ่าการตรวจสอบนะครับด้านล่างตรงนี้เลย ต่อมาการดูประวัตินะครับกดมาที่การถอนเงินที่ผ่านมาตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับวันนี้เลยนะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สิบแปด เดือนเจ็ดนะครับใช้เวลาตรวจสอบ สองถึงสาม วันทำการนะครับรายการล่าสุดที่ผมรับเงินมาเนี่ยก็คือรายการนี้ True Money Wallet นะครับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันนะครับได้รับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ลงรีวิวการรับเงินไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมอยากจะอัปเดตในส่วนของบัตรของขวัญนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทาง Bucksify เนี่ยอัปเดตในส่วนของรางวัล Shopee Pay นะรางวัลของ Shopee Pay เนี่ยก็คือเมื่อก่อนนะครับมันจะแลกแค่ได้รายการเดียวนะครับก็คือ สองร้อยนะครับในส่วนของ Shopee Pay เนี่ยผมก็รีวิวแล้วก็แลกรางวัลให้ดูค่อนข้างบ่อยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งและสำหรับ Shopee Pay สองร้อย บาทนะครับตอนนี้ปรับเป็น สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เราอยากจะแลกเป็น Shopee Pay เพื่อที่จะเอาไป Shopee หรือว่าซื้อของต่างๆได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับวันนี้คือขั้นตอนวิธีการแลกเงินรางวัลนะครับต่อมานะครับเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้เงิน True Money Wallet ตรงนี้มีเมนูแผงควบคุมนะครับเป็นหน้าหลักเลยก็จะมีในส่วนของระดับเลเวลของเรานะครับว่าเราอยู่ระดับเลเวลเท่าไหร่และก็การรับคะแนนโบนัสประจำวันโบนัสความฟรีและก็คะแนนได้รับจากการอ้างอิงหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ quest ประจำวันก็สามารถทำได้เลยนะครับการถอนเงินนี่อธิบายไปแล้วนะกระเป๋าเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือของเราว่าเรามียอดคงเหลือเท่าไหร่นะครับ สองจุดห้าหนึ่ง ดอลลาร์นะครับที่คงเหลืออยู่ถอนไปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดสาม ดอลลาร์นะครับที่ถอนออกไปทั้งหมดนะครับต่อมาก็จะเป็นช่องทางในการรับคะแนนนะครับหรือว่าในการสร้างรายได้นั่นเองตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูในการหารายได้นะครับก็คือการทำเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองก็จะมี ซี พี เอ็กซ์ BitLab Profit Udo นะครับที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว สี่ เว็บไซต์นี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปทำแบบสำรวจได้เลยนะอันนี้ผมไม่สามารถตอบเป็นสาธารณะให้ดูได้นะครับเพื่อนๆต้องกดเข้าไปทำกันเองนะครับอ่า Time War ตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมเยอะมากนะครับเราก็ทำได้ทุกเว็บไซต์เลยในการทำแบบสำรวจอันนี้ก็ต้องมีความขยันนิดนึงนะเพราะว่าเป็นช่องทางที่เราจะต้องอ่านหัวข้อแล้วก็ค่อยตอบ choice นะครับแล้วก็จะมีการทำในส่วนของการกดรับคะแนนทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับกดดำเนินการต่อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้เลยกระดานผู้นำนะครับตัวนี้จะเป็นการจัดอันดับ Leaderboard แบบรายวันแล้วก็รายเดือนอันนี้จะรับได้ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของคะแนนเมื่อเราติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ รายวันนะครับแล้วก็รายเดือนนั่นเองนะครับอีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับในการสร้างรายได้เพิ่มเติมก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เราสามารถทำการแนะนำได้นะครับโดยการโปรโมทลิงก์ของเรานะครับตรงนี้เลยในการแชร์ลิงก์ออกไปเนี่ยเราสามารถแชร์ได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดนะครับโดยการแชร์ลิงก์เราจะได้รับรายได้จากเพื่อนของเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับแล้วก็ quest ตลอดชีวิตนะ quest ประจำวันเนี่ยคือทำได้ทุกวันเลยแล้วก็ตอบตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะไม่ยากนะครับก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการแลกของรางวัลถ้าการอนุมัติยอดเงินของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนการเติมเงินอีกรอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ